สวัสดีครับ วันนี้เรามีสเตอร์แตงมาฝากนะ สำหรับใครที่อยากได้สเตอร์ทดรอบโดยที่ไม่ต้องไปทดตัวอื่นให้บานปลายนะครับ เรามีนะครับ ตอนนี้เราสั่งสินค้าเข้ามาอีกเป็นร้อยตัวเลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับ ทักแชทเข้ามาทิ้งชื่อเบอร์โทร หมายเลขโทรศัพท์ไว้ ราคา อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท ถ้าจะมีปลายทางก็มีบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ
ใน TikTok มันบอกราคาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใน TikTok บอกราคาไม่ได้มันก็บอกได้แล้ว ขายของไม่บอกราคาผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้เราบอกราคาเลยหกร้อยสิบบาทครับ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางก็น่าจะประมาณ เจ็ดร้อยได้ ราคาเดียวที่ขายกันในเพจ แต่ในเพจผมเชื่อว่าไม่มีตัวนี้ขาย เพราะว่าผมหาดูมาหลายเพจแล้ว สุดท้ายผมได้สั่งรอขึ้นมาเองครับ คอสปริงก็มีเข้ามาอีกหลายชุดครับ ก็สั่งเข้ามาได้ inbox เข้ามาคุยกันครับ สำหรับใครที่มาถามว่ากี่ฟันอันนี้ผมขอไม่ตอบนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ถามว่ากี่ฟันอันนี้ผมขอไม่ตอบนะครับ มันเป็นสูตรของทางอู่ครับ อืมกว่าเราจะได้กว่าเราจะเอ่อจบหลักสูตรนี้เราก็ หมดไปเยอะครับ อ่า ลองแล้วลองอีก สรุปจบได้ที่ตัวนี้ครับ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นเจ็ดสิบก็จะใช้อีกแบบหนึ่งเก้าสามอีกแบบหนึ่งแล้วก็ ร้อยแปดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่ามันจะ จะใช้รอบเท่ากัน แต่ส่วนตัวเฟือง เฟืองตัวนี้ เท่ากันนะ ตั้งแต่หกสิบยันร้อยแปดเลยเนี่ย เฟืองตัวนี้เท่ากัน <coughs> สนใจก็ inbox เข้าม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 าสอบถามมาพูดคุยกันได้ครับ หรือหงุดหงิดก็ add ไลน์มาก็ได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสองเก้าแปดหกศูนย์หกสามสี่ ทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรก็เป็นเบอร์เดียวกันครับ ก็มา อยากได้ก็เข้ามาครับ ช่วงเก็บเกี่ยวนี่ ขายดีครับ ลงไปร้อยตัวรอบที่แล้วไม่พอขายครับ <sighs> ทำอะไรก็ขายได้ ยอมใจจริงๆ <laughs>